สู้สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดหน้าฮอดตาฮอดเฮือนเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะ น้องวันดาพี่น้องลอยมามาเซอร์ไพรส์มื้อนี้คือเก่านั่นล่ะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาว่า ให้เอาน้องวันดาเด้อเด้อ ไปเฮือนวันดาเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นก็เลยว่าโอเคจัดให้ มาฮอดเฮือนน้องวันดาแล้วพี่น้องข้างหลังนี่บ่แม่นเด้อข้างหลังนี่ร้านขายรถ พุ่นอยู่ขาเบื้องพุ่นพี่น้องเฮือนวันดาไปพี่น้องไปหาเฮือนเล่าบัดนี้ ไปพี่น้องบัดนี้ พุ่นละเขาเฮือนน้องวันดาพุ่นละ พุ่นละพุ่นพี่น้องอยู่ในในพุ่นละ ไปเฮาบัดนี้ มาเวเบิ่งน้องปลาน้องวัดดาศรีนานวลเพิ่นมีน้องใกล้ๆเฮือนนี่ตัวพี่น้อง โอ้เพิ่นก็ได้ มาไกลแวะเบิ่งน้องปลาเพิ่นซะก่อนอุ้ยปลาก็คือมีตัวใหญ่ พี่น้องเนาะเดี๋ยวจัง คอยลอยเข้าไปเซอร์ไพรส์ไปเคาะประตูเพิ่น คืออยู่อยู่ดอกได้ยินเสียงแซวๆอยู่อยู่ในหั่น ปิดประตูอยู่ พี่น้อยเฮาจังเข้าไปพี่น้อง เราบอกว่ามีคอกงัวเพิ่นตัวนี้โอ้เลี้ยงงัวพร้อมตัวนี้เนาะ โอ้ อาพี่น้องบัดนี้มาฮอด เฮือนน้องวันดา สีนานวลเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เฮาต้องจอบเข้าไปว่า มีผัวอยู่บ่ว่าซั่นน้องวันดามีผัวถึงบ่มีไปลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ <laughs> พี่น้องเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องบัดนี้น้องวันดาสีนานวลสิมีผัวหรือบ่มีก็ตอนนี้แหละสิฮู้กันตอนนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ ไปบัดนี้ คอยย่องเข้าไปพี่น้องเอ้ยเราก็เห็นดอกเราก็ฮอด มาพี่น้องหลังจากเลาะทายหอบบ้านหอดเฮือนเพิ่นแล้วไปเคาะประตูได้ยินเสียงเจ้าอยู่ข้างในอยู่พี่น้องเอ้ยสิอยู่อยู่บ่เด้ ฮัลโหลมีคนอยู่อยู่บ่นี่น่ะ ฮัลโหล อ่ะมีเสียงตอบพี่น้อง เปิดประตูเลยเต้ น้องวันดาอยู่อยู่บ่นี่น่ะ มาแล้ว เด้โอ้ยอยู่อยู่ตัวนี้
สบายดี
สบายดีสบายดีเป็นจังได
สบายดีเจ้า สบายดีเด้อเบิดทุกคน
มาเล่นน้ำแฟนคลับเพิ่นให้มาถามมาเว้ามาว่าน้ำเยือนผู้เดียวตัวเนาะ
บ่ โอ้ยอยู่เฮือนผู้เดียว
โอ้ยใครแน่อยู่สั่น
อยู่กับอันเอื้อย
เดี๋ยวก็เบื่อเนาะไปพี่น้องมาเลย
โดย
เดี๋ยวเขาไปเล่นไปเลาะเบิ่งเพิ่นเขานึงจะคอยออกมาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่
เป็นห้องหยังนี่ บ่
ห้องพระห้องโล่งๆ
บ่เป็นเป็นห้องพระบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้สภาพเบิ่งกันเป็นห้องพระเนาะใส่ห้องนอนจะอยู่ไสซั่น
ห้องนอนบ่
ห้องนอนอยู่บ่ เออ
<laughs> ห้องนอนบ่ได้เมียน
<laughs>
<laughs>
แม่บอก
แม่
โอ้อยู่กับแม่บ่เป็นหยังอยู่กับแม่ก็บ่เป็นหยังโอเคเอาเนาะบ่บ่เข้าไปดอก
<laughs> บ่ได้เมียนบ่บ่ขอให้เบิ่งเด้อ
บ่ <laughs> บ่เข้าก็ได้พี่น้องไปมีหยังเฮาไปคุยกันอยู่ข้างนอกพุ่นติไปมันจังบ่อันนั้นเนาะ
สบายดี
สบายดีพี่น้องแหละมาฮอดเฮือนฮอดซ่านเพิ่นแหละฮอดเฮือนเพิ่นก็พาเที่ยวชมเฮือนเพิ่นหน่อยนึงก็สิมาเว้ามาว่าเทื่อพี่น้องอยากฮู้มาเยี่ยมมายามนี่เพิ่นนี่แหละอ่ะแนะนำตัวเลย
จ้าสบายดีน้องวันดา
เอาออกดังโลดบ่ง่ายเพิ่น
สายาสีนานวล <laughs> ได้ซื้อใหม่
<laughs>
จันร้อยตั้งให้เนาะ
สายาใหม่
สายาใหม่
มาเรื่องอยู่เฮือนผู้เดียวบ่นี่
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่เนาะ
โดย
อยู่กับแม่แล้วก็
อยู่กับแม่
อยากถามแหละก็สิถามว่านี่แหละสีนานวลนี่เป็นผู้ใดมาแต่ไสเป็นนักร้องมาแต่ไสเป็นนักร้องมาแต่ไสเจ้านี่
แต่ก่อนก็อั่นเคยร้องแต่หลายปีแล้วก็
มา เคยร้องหลายปี
อยู่วงกีโต้
วงกีโต้
แม่นแต่ว่าหยุดไปหลายปีแฮง
อ๋อ โอ้หยุด
หยุดไปโอ๊ย
หยุดประมาณสี่ห้าปีเจ็ดปี
เกือบ กว่า
สิบปีบ่
ประมาณสิบปีพู้นแหละ
โอ้แต่ไม่แต่ยังน้อยแต่เป็น
สมัยแต่ยังน้อยๆ
แต่รุ่นยังเป็นสาวรุ่นแรกเนาะ
แม่น แล้วก็ห่างหายจากวงการร้องเพลงเลย
อ๋อแล้วก็
จั่งได้กลับมาเริ่มใหม่บัดนี้ก็จั่งได้
อยู่มาอยู่วงไหนเริ่มใหม่นี่
เริ่มใหม่ก็มาอยู่วงแสงเดือน
วงเซเดือนเลยบ่
โดย
ผ่านมานี่สองวงเลยเนาะ
โดย
เคยมีผลงานเป็นของตัวเองบ่
บ่บ่มี
ยังบ่ทันมีเนาะถ้าพี่น้องอยากเห็นน้องวันดาศรีนานวลมีผลงานก็เชียร์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เบิ่งคลิปจ่าล้านหลายๆกดหัวใจ
เจ้า สิออกคลิปนำกันตลอดอยู่ดอกเพราะว่า
เจ้า
<laughs> ร่วมงานกัน
ก็สิได้เฮ็ดเอ่อผลงานออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะน้องวันดาและบัดนี้เคยมีแฟนอยู่บ่ก็สิเคยมีอยู่บ่แหละ
<laughs>
ว่าไงถ้าลูกมีอยู่บ่
เคยมีแต่แฟน
เคยมีแต่แฟนเนาะ
โดย
ก็เป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์เฮาเนาะก็มีแฟนมีสู่มีแฟนเฮ็ดจังใดเจ้าจังใดเขามาอยู่วงดนตรีหนุ่มแสงเดือน
โอ้ตอนแรกก็ไปร้องเพลงอยู่อั่นตามวงงานน้อยนะงานธรรมดาแม่นอิเล็กโทรนแบบเพิ่นเอิ้นไปก็บ่ได้แบบว่าตั้งใจไปดอกเพิ่นก็เอิ้นเอิ้นไปเรื่อยๆบัดนี้เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ต้องการแม่นเพิ่น
อิเล็กโทรนอิเล็กโทรน อ๋อ เห็นแววเฮาเนาะแววมอง
เพิ่นผัดต้องการอั่นนักร้องอยู่แล้วหั้นนะเพิ่นขาดเพิ่นก็เลยอั่นรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วคนบ้านเดียวกันเด้
คนบ้านเดียวกันเนาะ
โดยเพิ่นรู้ว่ามาอยู่บ้านเพิ่นก็เลยเอิ้นเอาบัดนี้ก็เลยเอิ้น
อืม
เพิ่นก็ว่าสนใจไปนำเพิ่นบ่เพิ่นว่ามาร้องนำแม่แหน่เพิ่นว่านะ
เขาเลยตกลงไปเนาะ
โดยก็เลยก็เลยตกลงไปลองเบิ่ง <laughs> แต่ไปก็แบบบ่มั่นใจดอกหั้นเพิ่นอันนั้นก็เลยไปลองเบิ่ง
แต่ว่า แต่ว่าเรื่องสู่เรื่องแฟนนี่ก็เคยเคยมีแต่แฟนมาเนาะ
โดย
บ่ทันได้แต่งงานจักเทื่อ
ยัง
ยังโสดเด้อพี่น้องน้องวันดา นี่แหละพี่น้อง เจ้าเข้าวงการมาจักปีเหรอ อยู่ในวงการบันเทิงนี่ประมาณ
มาอยู่วงนี่ก็ประมาณสี่ปี
เอาออกดังนะเสียงดังคนนี้ได้ยิน
กว่าแล้วแหละ ประมาณสี่ปีปลายแล้วล่ะ
มาอยู่วงดนตรีเนาะประมาณสี่ปี
แม่น ตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดเกือบสิบแปดแล้วนะ สิบเจ็ดสิเข้าสิบแปด
โอ้
โดย
สองพันสิบเจ็ด
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องประวัติย่อๆของน้องวันดา ครับพี่น้องเนาะ อ่ามีหยังสุดท้าย ฝากพี่ฝากน้อง
สุด สุดท้ายเจ้าสุดท้ายนี่ก็ ฝากติดตามทั้งช่อง อ้ายจ่าล้านนาลามแหน่เด้อเจ้าพี่น้องทั้ง
ฝาก
เมืองไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่ว่าติดตามที่รับชมอยู่นี่นะ
เอฟซี
กับเอฟ ซี ทุกๆท่าน
เนาะ
ทุกๆคนเนาะฝากติดตามอ้ายทั้งช่อง จ่าล้านนาลามแหน่เด้อ
มี เอฟซี
เจ้า
ทุกๆหม่องทุกๆบอนฝากไว้ทุกหม่องทุกบอนเนาะ
ทุกๆหม่องทุกๆดอน ฝากไปเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะทั่วโลก
แล้วก็ให้ติดตามน้องน้องวันดานำ
ให้ติดตามน้องวันดานำแหน่เด้อ
พี่น้องเด้อ
เป็นกำลังใจให้เด้อเจ้า
อ่ะสุดท้ายเอาฝากเพิ่นเลย
จะได้ก็ฝากผลงานแหน่เด้อติดตามช่องอยากติดตามก็ตามนำช่องจ่าล้านนาลามนี่ล่ะ
จาราน
ชาแนล นี่แหละ
แช่เนาะพี่น้องเนาะ
โดยฝากไลค์ฝากแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อให้อ้ายเพิ่นแหน่อ้ายเพิ่นก็อยู่ในวงเดียวกัน
แต่ขอขอบใจหลายๆ
สิเฮ็ดผลงานดีๆออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้ก็ซ้ำว่าฝึกใหม่เพราะว่าหยุดไปสามปี
ก็สิมีผลงาน ติดติดโควิดเนาะ
ติดโควิดแม่นร้องงานก็ร้องเพลงก็บ่ทันได้เข้าที่ปานใดเพราะว่าต่างคนต่างลาวงการไปโดนนะ
แม่นแม่นแม่น หยุด
ต่อไปก็สิเริ่มใหม่แบบไปเรื่อยๆเลยนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งไหมนับหนึ่งไหมนับหนึ่งไหม
ก็สิพยายามแบบ ให้มันดีกว่านี้ โดย
อ่ะสุดท้ายก็บ่มีหยังน้องวัดดาเพิ่นก็ ให้ เอฟ ซี ติดตามเพิ่นเนาะ
โดย
สุดท้ายก็บ่มีหยังเอาพี่น้อง
ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ
เจ้าสุขกาย สำบายด
เด้อี สบายดี